ดูควันกลมๆโอ้โหออกมาหลายอันแล้ว ดูควันดูควัน วันนี้จะออกเดินทางไปนะฮะเขายาว กับรถคู่ใจนะฮะ261นะครับวันนี้ เอนดูโรกลุ่มเด็กวัดด่านนะครับเบลครับโบกมือทักทาย นี่ช่างแดงนะครับ ก็จะเดินทางขาดอ้ำนะฮะกลุ่มเด็กวัด ขาดอ้ำไปคนหนึ่งจะเดินทางไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ กลุ่มของด่านช้างเอนดูโร นัดเจอกันบ้าน ช่างพัน ช่างชัยพันลายโทษที ไปเดินทางไปครับ ทุกคนไป เหมือนเดิมครับ KLX 2 คันนี่ก็คาวาซากินะครับแต่เป็น KXF KX โทษที เจอกันบ้านช่างชัยพันลายครับ รอสมาชิกกันก่อน นี่สุพรรณล้วนๆใช่ไหมเนี่ยทุกคนเนี่ย สุพรรณ <laughs> สุพรรณล้วนๆ
ไม่มีที่อื่นครับสุพรรณทั้งหมด
สุพรรณทั้งหมดครับไม่มีที่อื่นเลยวันนี้
เพราะที่อื่นไม่กล้ามาเรา
เพ <laughs> ราะที่อื่นไม่กล้ามาแต่เราก็เว้นระยะห่างกันทุกคนนะครับดูครับอ๋อปิดมงปิดแมสเรียบร้อย
ที่สีแดง
พื้นที่สีแดง เดี๋ยวไป เขา90เขายาว ก่อนออกทริปนะครับ
ป่าจะเข้างานก็ต้องเอา
ช่างชัยก็ต้องทำงานก่อนไป
เข้าป่า
เอางานก่อนเอาเงินก่อน
เอางานเงินก่อนฮะต้องทานน้ำมันเครื่องก่อน เดี๋ยวก็จะพร้อมออกกันแล้วนะครับเดี๋ยวรออีก 2-3 ท่าน ระหว่างนี้เราก็หาเงินกันก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
หาเงินเที่ยวก่อน เดี๋ยวหาเงินซื้อทะเบียนข้างหน้า
ห้างเงินมันซื้อโหมันเตรียมเข้ายาวเข้าอะไรไปรู้นะ
มาแล้วทุกคนก็ครบแล้วครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
เลยไม่ขี้เกียจรอละ
ค่าน้ำมันเครื่องก็ไม่ถึงร้อยเลยเอา100เลยเนี่ย
มากันเยอะนะมากันเยอะ เกือบจะจัดแข่งได้เลย นี่จะไปไหนนะชัย วันนี้จะไป
เขายาวพี่
เขายาวแล้วตอนไหนครับ
ยังไม่รู้ไปเรื่อยๆพี่
ไปเรื่อยๆอ้าวนำนะพวกพี่ตาม ทุกคนก็ยังไม่รู้จักทางกันบอกเกี่ยงกันนำไปเดี๋ยวรู้เรื่องครับไป let's go หวานแล้ว ใกล้ครบแล้วนี่ทางขึ้นนะครับดูทางขึ้นแทนแทน โอ้ ไปไงอ่ะ แต่ละทางขึ้นยังไม่เห็นเลย เขายาวนะครับ บ้านหนองอีเงิน ทางขึ้นโดนตักไปแล้ว เดี๋ยวหาทางขึ้น ไป ข้างหน้านู้นมีพระธาตุด้วยนะครับ ซูมได้ไหมเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นด้วย มีเจดีย์นะฮะ สวยนะฮะ Enduro Suphanburi นะฮะ ไกลหน่อยนะฮะ เอามาดูกันทอกนะฮะ เขายาว มาแล้วผู้กล้า มาแล้วใช้พันลาย เฮ้ย ทางไม้ครับ ทางอัด แต่เราเริ่มติดขัดกันแล้วครับ เริ่มดันกัน มีทั้งหินมีทั้งฝุ่นนะครับ เปล่าแล้วปิดกันแล้วข้างหลัง10 กว่าคันจะมายังไง โอ้โห อานนท์นะครับอานนท์เป็นยังไงถอยขึ้นไปครับถอยขึ้นไป ผมก็ไม่ไปนะครับ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปด้วยแล้ว ความพยายามครับอีกหนึ่งท่าน ดูแล้วครับดู มัน ครับ ครับข้างบนก็ชุลมุนวุ่นวายอย่างที่เสียง ที่ท่านได้ยินและก็ภาพที่ท่านได้เห็นนะฮะ ดินมันฟูนะครับดินมันฟู เอาแล้วครับส่งสัญญาณครับ เทคทีละคันดีกว่า เทคทีละคันดีกว่านะครับ <laughs> ความทุลักทุเล ไปครับเทกระจาดไป ผมบอกคุณแล้ว <laughs> มัน ข้างล่างก็ไม่มีใครห้ามนะก็เทขึ้นมา ข้างบนก็อัดกันแน่นเป็นปลากระป๋อง มาดูกันอีกทีครับวันนี้เทคครั้งที่สองแล้วครับจะเป็นยังไงน่าแหละครับถ้าพี่เห็น ยก มันจะไปไหนล่ะครับหนุมานก็คุกฝุ่นดีครับ วันนี้พี่น้องชาวบ้านข้างล่างเนี่ยคงจะแปลกใจว่าทำไมหมอกจัดจังนะฮะวันนี้ทั้งๆที่มันก็สายแล้วแต่ก็จะมีหมอกลงไปนะ ทุลักทุเลจริงๆไง ครับ เนี่ยความทุลักทุเล นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับก็รถมันไม่ไป ครับผม CF 300นะครับ ตัวดีพิมพ์นิยม ขายดีนักดีหนาครับพามาเชื่อเลยรถมาแกะกล่องใช่ไหมช่างชัย
ไม่แกกล้องครับ
ไม่แกะกล่องเลย มาเจิมเลย เขาบอกว่าแรงไงนั่นไงแรงจริงๆด้วย ทิ้งรถเลย มา ชันนะครับ ชันมากในกล้องมันอาจไม่จะไม่ชันหรอกแต่คุณมาดูตัวจริงอะ
ชันด้วย
นี่ ชันด้วย
ดินฟูด้วย
ดินฟูด้วย
นี่เห็นไม่ใช่หมอกนะครับ ขมคอ
ผมก็
สุดๆหมอกสุพรรณขมคอมากครับ
หมอกสุพรรณเราเป็นอย่างนี้
ไม่แนะนำให้มาครับ
ไม่แนะนำให้มานะฮะ
ถ้าใจไม่ถึง
ต้องรั่วๆโลโลอย่างพวกเรา นี่ช่างอาจจะบอกว่าต้องโลโลหน่อย นะครับระหว่างคาวาซากิกับฮอนด้า แข่งกันดันฮะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลย หมด ตัดกล้องก่อนเขาหมดกันแล้ว เราไปสัมภาษณ์เขาใกล้ๆกันนะครับเราไปสัมภาษณ์เขาใกล้ๆกัน <laughs> ก็มันขึ้นไม่ได้แล้วฮะขึ้นไปได้ 4-5 คันนะฮะจากดึงจากดันคราวนี้มีเชือกดึงด้วยนะครับ โอ้โหหินก้อนใหญ่ๆหลบให้ทันนะหิน มันชันนะฮะมันชัน
ค่อยเปิดดิค่อยเปิดอ่ะ
โอ้หิน โอ้ยฝุ่นครับออกมาปิดกล้องก่อนครับ นี่เป็นเนินแรกนะครับ เนินที่สองจะยากกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวจะ ติดตามให้ชมนะฮะ นี่คือ WR ครับ WR 250F นะ WR 250นะฮะรถแรงแค่ไหนก็ไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวล้วนขนาดที่
3 4 5ว่าไง แรงหมดแล้วเหรอ
เต็งหนึ่งถึงได้นี่ไง เต็งหนึ่งนี่เลยอะ ผมผ่านเต็งหนึ่งมาเชือดรอบนึงแล้ว
ก็บอกแล้วว่าจะเอาแรงยกล้อเยอะ
ยางกูไม่ไหม้ดอกสักขา นะยาง
นะครับระหว่างคาวาซากิกับฮอนด้า แข่งกันดันฮะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลย หมด ตัดกล้องก่อนเขาหมดกันแล้ว เราไปสัมภาษณ์เขาใกล้ๆกันนะครับเราไปสัมภาษณ์เขาใกล้ๆกัน